ทุกคน เรามาหาน้องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีมาร์คูนนะคะ มาร์คูน นี่ เรามาหาน้องนะคะ ที่นี่นะทุกคน เสียงจะดังหน่อยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสถานีมาร์คูนแล้วนะ เดี๋ยวเรารอ รอน้องเขาเดินมารับนะคะ สถานีนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก เรายืนรอเขาข้างในนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกอ่ะ มันจะเสียงมากเลย แต่ข้างในก็ยังมีมีการ์ดอยู่นะคะ เราก็เลยต้องยืนรอเขาข้างใน ประมาณสักห้านาทีเดี๋ยวน้องเข้ามาค่ะ ตอนนี้น้องเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป นี่เขียนว่า สาลินดอก แล้วก็ลง เดินลงไป เดินลงไปนะคะทุกคน ที่จริงก็คือไม่ใช่น้องของแพทนะคะ ไม่ใช่น้องแท้ๆนะคะ ไม่ใช่น้องเลย เป็นเพื่อนนะคะ น้องเขาก็มีแฟนเป็นคนชิลีนะคะ ก็เลยรู้จักกันค่ะ ก็เลยมาเยี่ยมเขามาหลายรอบนะคะ สองสามรอบแล้ว เดี๋ยวให้ดู เราก็จะออกไปตรงนี้นะนั่นนะคะ ยืนซื้อของอยู่นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ น้องเขา สวัสดีจ้า โอ้ ทุกคนก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิว คือวิวข้างหลังคือสวยมากๆเลย ดู ข้างหลังคือเป็นแบบ เป็นภูเขาแล้วก็หิมะเต็มเลยนะคะ ทุกคน ถนนอะไรคะนี่
ไม่รู้มากุล
ไม่รู้
หรือเปล่า
ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของสถานีมากุลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายยาที่ทำเล็บ เอ่อ เป็นช็อปต่างๆนะคะ ร้านอาหารหน่อยๆค่ะทุกคน เดินมาก็เหนื่อยหน่อยนะคะ หอบนิดนึง เสียงดังหน่อยนะคะ นี่ก็จะถึงแล้วนะคะนี่ อพาร์ตเมนต์ของน้องเขา คือคอนโดอ่ะทุกคน เพราะว่ามีสระว่ายน้ำ มีที่ออกกำลังกาย มีทุกอย่างข้างในนะคะ ดูหน้าเจ้าของบ้านก่อน สวัสดีค่ะ เดินมาค่อนข้างที่จะหอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน นี่เป็นข้างในนะคะ เข้ามาแล้ว ตรงนี้จะเป็น พื้นที่ออกกำลังกาย ส่วนข้างบนก็จะเป็นพื้นที่ สามารถทำ บาร์บีคิวนะคะได้ข้างบนนะทุกคนนี่
อืมอยู่ข้างบน
ข้างบนก็คือมาปาร์ตี้สร้างสรรค์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ
สวยอะวิวข้างหลังอะถ้าสมมติว่ามีเรื่องอพาร์ตเมนต์อยู่ฝั่งนี้ก็คงจะสวยแบบนี้
คือวิวข้างหลังอพาร์ตเมนต์คือสวยมากๆเลยนะคะ ข้างหลัง เพราะว่า สมมุตินะ ข้างหลังนะทุกคน แล้วเปิด เปิดประตูข้างหลังออกไปอ่ะ ก็จะเห็นวิวแบบ คือธรรมชาติดู ถ้าเปิดวิวออกไปก็จะเจอแบบธรรมชาติสุดๆ ก็คือเห็นภูเขาเห็นหิมะ คือสวยมากๆ อันนี้มารอบที่เท่าไหร่แล้ว หลายรอบแล้วเนาะ
หลายรอบแล้ว
มาหลายรอบแล้วค่ะ เป็นสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำดำหน่อยเพราะว่าฝนมันตกน้ำมัน
ช่วงนี้หน้าหนาวไม่มีใครค่ะ ไม่มีใครเขามามาเล่นน้ำ ส่วนมากเขาจะมาเล่นช่วงซัมเมอร์นะทุกคน
อืม
สนามเด็กเล่นจ้ะ
นี่เราเดินไปตรงนี้ให้
เดี๋ยวเราจะแวะไปดูข้างหลังตึกสักนิดนึงนะทุกคน ตั้งแต่มาก็ไม่เคยมาดูข้างหลังนี้เลยนะคะ
ไม่เห็น
เฮ้ยดอกอะไรอะ
ดอกอะไรไม่รู้
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็น
ดอกอะไรไม่รู้แต่รู้ว่า
สวยอะ
สวย จับได้ไหม มันจะคันไหม นี่สำหรับคนที่อยู่ชั้นล่างนะทุกคน โอ้ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านะคะ อยู่ใกล้กับเมโทร ขอบคุณค่ะ อยู่ชั้น ชั้นสอง
ที่นี่มันมีสี่ชั้นมันก็เลยไม่มีลิฟต์
อันนี้ชั้นสอง นะคะ แล้วก็เลี้ยวมา เข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะโชว์ห้องให้ดูนะ ทุกน่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นครัวน้อยๆน่ารักนะคะ พื้นที่ใช้สอยห้อง living room อันนี้คือแอร์นะคะ จะติดตั้งวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูระเบียง นี่ระเบียง แล้วก็ระเบียงรับแดด ถ้าคนที่อยู่ที่เนี่ยส่วนมากเขาจะต้องอยากได้ระเบียงที่สามารถรับแดดได้ เพราะว่าคนแล้วคนที่นี่คือเขาจะแย่งกันรับแดด
เป็นงานพลาดไหมคะ
ถ้าหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์ไหน ที่ไม่มีแดดเขาก็จะไม่ค่อยเช่ากัน เขาอยากได้แดดจ้ะ ไม่เหมือนบ้านเราหลบแดดอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ฝากท้องที่บ้านเพื่อนอีกแล้ววันนี้ นี่ มีไก่ ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง ไก่ย่างสมุนไพรไหม ไม่ไก่ย่างธรรมดา
สมุนไพร พริกไทยพริกไทยธรรมดา
ไข่เจียว แล้วก็นี่เลยค่ะ signature ส้มตำ
ส้มตำค่ะ
เดี๋ยวให้ดูแบบนี้นี่คือส้มตำ ส้มตำกับตำแตง
อืม
เพราะว่ามะละกอไม่พอนะจ๊ะ ก็ตำแตง เอาแตงมาฝานใส่ แล้วก็นี่ ไก่ ไก่ครึ่งตัว
อืม
ไข่เจียวค่ะ แล้วก็ข้าว เดี๋ยวเรามากินดูรสชาติจะเป็นยังไง
หนูเอาช้อน
ชิมส้มตำก่อนนะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยยัง
อร่อยแล้ว แต่เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ดนิดนึง เผ็ดอยู่นะ หรือว่าเราไม่กินเผ็ด
อืมพี่ไม่กินเผ็ดเหรอ
หรือว่าเราไม่กินเผ็ด เพราะว่าเราห่างเหินจากเผ็ดไปนานเหลือเกิน
อืมอาจจะหนูเคยเป็นเหมือนกัน
จริงๆค่ะทุกคนห่างเหินจากเผ็ดไปนานแล้วเวลาเรากินอะไรที่แบบมันมันรู้สึกว่ามันเผ็ดอะ
เอาเอา
นิดเดียวเราก็จะจะจะเผ็ด
เอาไหน
เอาสไปร์ฝากท้องบ้านเพื่อน
พอหนู
ตอนนี้เย็นแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวแพทจะต้องนั่งรถกลับแล้วนะจ๊ะทุกคน ยังไงก่อนกลับก็อยากจะฝากช่องด้วยนะคะ ช่องแพทไลฟ์สไตล์นะคะทุกคน ยังไงก็กด subscribe กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวแพทต้องลาไปก่อนนะคะ กลับแล้วตอนเย็นมันอันตรายนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย